สำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามาว่าเตาไซส์กลางวางหม้อได้ถึงเบอร์ไหนคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ
คลิป
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำรุ่นนี้ก่อนค่ะ รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์กลางถ่านหนึ่งหัวฟืนหนึ่งหัวสีเทาค่ะ เตาฟืนและเตาถ่านสามารถอยู่ในเตาเดียวกันได้ไม่เกิดอันตรายค่ะ เตาฟืนจะมีช่องด้านหน้าเปิดอยู่ เพื่อใส่ไม้ฟืนโดยที่ไม่ต้องยกหม้อออก ส่วนเตาถ่านเหมาะสำหรับต้มตุ๋น เติมถ่านรอบเดียวก็อยู่ได้หลายชั่วโมง รุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ สี่สิบห้า ได้ค่ะ หม้อเบอร์ สี่สิบห้า วางแล้วดูไม่ติดผนังจนเกินไป ทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียวสองเตาแบบนี้ได้เลยค่ะ และรุ่นนี้ด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ สิบถึงยี่สิบ ขวดค่ะ ส่วนช่องเขี่ยขี้เถ้าก็จะอยู่ช่องนี้เลยค่ะ ทำความสะอาดง่ายแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาแบบนี้ก็รีบเข้ามาจับจองกันนะคะ เพราะทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบค่ะ มีทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ งานที่ร้านจะมี สอง เกรด เกรด A งานหินขัดเกรด B งานปูนค่ะ และทางร้านยังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ และทางร้านจ้างรถขนส่งเอกชนมีรับประกันสินค้าตลอดการขนส่งค่ะ สินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านหน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะ สินค้าดีและบริการดีแบบนี้มีที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ